สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 10 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วครับผม งวดที่แล้ว เสียดายเนาะ 4 4 9 เนาะ แล้วก็ 74 นะ 44974 งวดที่แล้วนี่ผมให้ 0 กับ 9 เนาะ ฟัน 0 ผมคิดว่าจะเป็น 0 นะ เอา 04 แล้วก็ไปเอา 08 ไม่เอา 94 ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะ สำหรับงวดที่แล้วนะ เนาะ ก็คิดว่าจะเป็น 0 ก็คิดว่า 0 น่าจะเหลือมา คิดผิดเลย เข้าแค่ตัวเด่นเด่น 9 04 ไม่เอา 94 นะ ไปเอา 08 มาตามลุ้นกันต่อครับผม หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายวันนี้เด่น อันนี้ผมให้ 7 มา 7 กับ 6 มา 7 กับ 6 นะครับ ก็จะมี 71 71 72 73 ส่วน 6 นะครับ ก็จะมี 61 62 แล้วก็ 63 ตัวกันนะครับ ก็จะมี 70 60 75 ครับผม แล้วก็ 79 นะครับผม วันนี้ขอให้ฟันถูกนะ ขอให้มี 7 นะวันนี้ ขอให้มี 7 มา คงไม่มา 74 ตัวเดิมนะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ 71 72 73 แล้วก็ 61 วันที่ 10 เดือน 1 67 68 10 เดือน 1 68 นะ ขอให้มี 6 ขอให้มี 7 มา วันนี้ขอให้ฟันถูก ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลข 3 ตัวนะครับผม 3ตัวนะครับ 3ตัว 712 713 710 723 720แล้วก็ 7ก็ ขอให้มีขอให้มาครับผมนะสำหรับวันนี้ วันที่ 10นะขอให้เป็นเลข 7นะ ขอให้มี 7 มาเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมแล้วก็ จบไปแล้วเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ